สวัสดีครับผมอยู่กันในเกม w u e ยูอี 2K20 อีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมจะเล่นบ็อกเซมเมอร์ปะทะโ n แมนเรน วันนี้อยู่ในสนามพิเศษนะฮะเหมือนสนามบาสเนาะนี่สนามร้างนะ,ะนี่เปิดตัวมาแล้วบ็อกเลสเนอร์อ้าวฟอร์แค่อร์ดิเวลแมชนะฮะ uh, จับกดที่ s <S ไหนก็ได้295้อปอนด์บ็อกเลสเทอร์วันนี้มาในชุดลำลองนะฮะ ก็ชุดที่เปิดตัวในซัมเมอร์สแลมเลยฮะที่ออกมาเจ้าหน้ากับโรมันเลนเนาะเคยเจอเดียวๆกันมาแล้วหลายรอบนะฮะสำหรับบ็อกเลสเนอร์กับโรมันเลนเนาะนี่เดอะบิสบ็อกเลสเนอร์นะฮะ นเหมือนเดิมนะใครอยากให้ใครเจอใครก็สามารถบอกกันได้นะฮะแมชนี้ก็เรได้ว่าตามคำขอนะเห็นคนช่วยกันดันเนาะสองคน,นก็เลยจัดให้เพื่อนได้ดูกันเนาะนี่มา That, that man Brock Lesnar has meant more to my career than anybody else because the night he delivered an F5, Byron Saxton had to go to the announce table and do solo commentary, and it was on that night where the world realized how good I really was. Match นี่ไม่มีพอเฮแมนมาด้วยนะแมชนี้เดี่ยวๆตัวๆกันไปเลยไม่ต้องแย่งพอเฮแมนกันนะฮะใส่เสื้อ Head of the Table มาเลยฮะสองร้อยหกสิบห้าปอนโรมันเรนแมชนี้ไม่ได้แบตชิงแชมป์ยูนิเวอร์แซลนะฮะเลยต้องว่าเจอกันอุ่นเครื่องก่อนเนาะ ใส่เสื้อ h e a d of the Table มาเลยฮะหัวหน้าเผ่านะฮะผู้นำของโต๊่าคนหัวโต๊แล้วกันเออช่วงนี้นี่กำลังมาแรงนะฮะคองสแ c ็ d ดาวเลยฮะได้แชมป์มาปีกว่าแล้วยังไม่มีใครโค่นได้นะฮะ ว่ากันว่าบ็อกเลสเนอร์นี่เป็นคู่ต่อสู้ต่อไปนะฮะไม่รู้ว่าบ็อกจะสามารถปราบหัวหน้าเผ่านี้ได้ไหมนะฮะต้องรอดูต้องรอ,อ,อดูเนาะมีพอลเฮเมนเป็นตัวแปรสําคัญนะฮะแอบบ็อกเลสเนอร์แหมยืนรอข้างล่างยวขอเก๊ก่อนชูเกมคาดก่อนใน เจอกันในสนามบาสนะครัเหมือนสนามโรงเรียนเนาะอันนี้สนามพิ่เซนะมีคนอยู่เปลานะปลาถือว่าช่วงโควิดแล้วกันเนาะคนดูอยู่บ้านเอามาสนาม BCW ทนดะับบมาบ็อกเลสเตอร์เจอกับโรนมันเล่น มาอันนี้ผมเล่นเป็นบ็อกเลสเตอร์นะกระแทกกระทืบอีกไม่โดนมาลงมาเลนหนีลงมาแล้วมาหนีหนีเหลอเจอทุบไปสิมาเก่าแล้วเหรอบ็อกเลเนอร์นี่หายไปเป็นปีนะอะไรเล่าพุ่งเจอกุยงังไปดิลงมาด้านล่างฮะบ็อกเลสเตอร์มาเดี๋ยวเอาเอาวิก่อนเอาเป็นเก้าอี้แล้วกันเออออะไรเล่าลงมาเลนกระแทกแล้วก็หนีดีทีอัดกับเก้าอี้ไปดิเออ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนหาอีกชิ้นหนึ่งอีกชิ้นหนึ่งเดี๋ยวก่อนอะไรดีอ่าเป็นดาบแคนโดะมานี่ตีต,ต,ตีตีกตีเออมาหัวหน้าเผาใช่ไหมหัวหน้าเผาใช่ไหมเวียงหัวหน้าเผาขึ้นไปก่อนแล้วก็เอาดาบแคนโดะไปด้วยมาตาีเอาหลบได้ตีล้มตัวเออมาดิมาดิมา หัวหน้าเก่าได้เขาเก่าได้ก่อนมาเวียงเจอรีเวิร์สโดยโรมาเลนยังไงฮะโรมาเลนโกบอลบอลเลนโดอร่วงไปตามฮะตามฮะโรมาเลนตามตามจับเลเตอร์ยกขึ้นมาชョกอะไรแล้วไม่โดนอะไรแล้วเวียงอาจกับที่การคนดูไม่มีจับแพ้เฝ้านะแมตช์นี้ไม่มีการรับอะไรทั้งนั้นนะฮะแพ้ชนะด้วยการยอมแพ้หรือจับกดเออเวียงไปแล้ว เก่าเนอกทุกทุกไปอีกเคกะโลฟันศอกฟันซอกเอาให้แตกเอาให้แตกเอาให้แตกอสูรร้ายฮะหัวหน้าเผ่าหัวหน้าเผ่านิ่งหัวหน้าเผาเวียงกลิ้งไปทางเดินมามาตรงบริเวณเปิดตัวฮะกะแทะอะไรไม่โดเจอลูมาเลนเตะอะไรเล่าเจอแยบสิจับยกขึ้นลูงมาเลนตูยท้อง โชกอะไรเราบอกได้เจอโชกกับจับโรเมเลนยกขึ้นแล้วก็นี่เราแบ็กเบเกอร์ไปหนึ่งที oh, <that> s <S อีกหนึ่งทีแล้วก็จับโกทธล้มาเร็ว <Look. S 1> หนึ่งยา oh, guys, จับหัวมาเข่าก็แท่หัวมา <Everything goes. S 1> จับยกขึ้นมาอีก เดี๋ยวก่อนก่อนลากคอมาก่อนลากคอมาไปตรงที่กอังคนดูทบเอาเจ ne, อศอกเจอศอกอีกเจอศอกอีกทีโรมาเลนยังไงต่อจะต่อยเจอบล็อกตุยท้องกับดีไปถูกคนีิการหลังนี่โรมาเลนนิ่มเลยฮะนิ่มเลยฮะยังไงต่อบล็อกมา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  S <S นี่ครับจับหักคอเลยดีกว่าเออยังไม่ได้ลงมาเลยแกเอาเข่าก็แท่หูวบล็อกมื่นเลยฮะมือนมืน่นมือน,มอ,นอะไรเราเจอจับยกขึ้นทุ่มทุ่ม,มเป็นกึง่งกึ่งทีโบนสูเพกนะฮะมาจับลงมาเลนลกลกขึ้นมาดีกว่ามาเวียงกลิ้งลงไปทูบท<ถ>ูบวิ่งไป จามได้วยสองนะฮะโดนบล็อกเลนเนอร์มาเอาโดนบอกลกิ้งหลบกิ้งหลบมาเจอจับนีไ่งไงเราแบ็กซ <to> ูเพกนะฮะนี่เบ่งก้ามโชว์ก่อนโชว์ก่อนมาฮะยังไงฮะยังไงฮะจับนู้นนี่ไงเราโชว์ตั้ที่สองไปโดนโชว์อีกเอาเวียงบล็อกกระแทกกระที่กั้นคนดูยังไงโชกสิยังไงฮะบล็บอกเวียงกลับ กระแทกกระติกันคนดูอีกมาสนามน,นี้จะเงียบๆหน่อยนะฮะเพราะจะไม่มีคนดูแลมากระแทกกระติกันคนดูไปอีกมาจับโรมาเลนโยขึ้นทูเข้ทีิกลางหลังมาจับยกขึ้นอีกแล้วก็เวียงชนกรรมการอีกอกริ่งคู่นะกรรมการนี่ก็ยืนอนอนมา้วกรรมการเอาหักคออีกเลยหักคอโรมาเลนหักคอหักคอ ยังเาเป็นยังไม่ยอมยังไม่ยอมยังไม่ยอมมาอะไรเราเจอถุบบอกจับไม่โดนจับเวียงกลิ้งลงไปอีกแนมะ่กรรมการก็ไม่หลบเนาะมาเล่งของนางดี๋เนล่เอาบันไดเหล็กมายกขึ้นต้องทุบไปโดนนี่เราจะไปวิ่งมาทำไม้วิ่งมาทำไม,ม,ไม,ม,ไมเดี๋ยวก่อนเอาบันไดเหล็กไว้บนเวทีก่อนมา โดนไปเต็มๆเมพราะโดนแมนเลนโดนนิ่มเลยฮะวันนี้โดนอัดอย่างเดียวมาเด้อเด้อเด้อเดอเอาจับยกมาเจอเฮดบัตดีแมร์เลือกเยอะนะครับบล็อกแล้วก็จับกดไปเดี๋เดเด้อย่ยางย่างย่างใจเย็นใจเย็นทุบอะไรเราทุบทุบเจอตุ้ท้องมาจเจอเวียงขึ้นไปดิเออฮ่ตาตมผลงานถ้าโดมาเลนมาคึกเคิรกคิก เจอโค้ดไลน์ดิเอาโค้ดไลน์อีกท่าเลยเป็นท่าสูฮะโค้ดไลน์หลบได้กระโดดโค้ดไลน์โดยโรมมนเลนอะไรกิ้งหลบได้บล็อกเจอนี่ฮะพยายามเลยฮะโค้ดไลน์อ้ามีดาบเคนโดยังอยู่ดาบเคนโดตีไม่โดนไออุ้ยเจอซุปเปอร์แมนพันแล้วจับกดเลยฮะกรรมการเรื่ยๆหนึ่งยางได้แค่หนึ่งเดียวได้แค่หนึ่งเดียวแม่โรมาเลนงงแล้วฮะเจอซุปเปอร์แมนพันแล้วไม่ยอมมาจับบล็อกเลนเนอร์ยกขึ้นมาอีก เวียงบล็อกอาจเชินบัคเคลนชนกระมการอีกแล้วอะไรเราบล็ลอ,บอกแก้กับแล้วจับนะฮะซูเพกซิตีฮนะฮะต้ฮะเจอมอนซูเพกครั้งที่สองมาแล้วก็ครั้งที่สามห้ามเรียบร้อยฮะเนะชูมือก่อนมาไม่มีคนดูแต่ก็ชูฮะก่อนจับเขาอีมายังไงะ่ะ เดี๋ยวก็เดินจะใส่ท่าก่อนเออเอาเก้าอี้มารองหัวไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเอาต้องหายอันนะอันนี้ต้องหายอันไม่มีการเข้าเอาทั้งสิ้นนะฮะแมตชนี้อ่าเก้าอี้อันนะเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นฝั่งนี้ไม่ได้ต้องขึ้นฝั่งนี้อ่ายังไงฮะใส่คอนแทโต้ <c oughs> กับเก้าอี้ดิเออนี่นี่ปวดหัวไปเลยครับ จับจับไม่ได้จับไม่ได้มาจับกดดีกว่าเออคอนเชตโต้เขาเอียแล้วหนึ่งสองยังยังหัวหน้าเผ่ายังไม่ยอมยังไม่ยอมแม่มไม่ยอมอีกกุษาเอาก็อีก๊อปี้อัดแล้วไม่โดนตีเอาเจอตีคา,ญญาบฮะบล็อกโดนไม่เล็กก็โดนทุบเขาที่กลางหลังโอ้ยโดนแล้วบล็อกโดนแล้วเอาลมไปเล็นจับยกขึ้นมาเวียงบล็อกอัดกรรมการด้วยอัดเทอร์มอเคินด้วยมา สอกกระแทกสอกกระแทกอีกแล้วก็จับกดเลยฮะกรรมการยังมืนอยู่แะ,ะ้โดนชนเอาดิหนึ่งย้างได้แค่หนึ่งเดียวแหม่ท่านี้เอาชนะได้เลยหรือใจเย็นดิจับบล็อกยกขึ้นมาอีกเอาเวียงเจอรีเวริร์สอัดแห่ก็เอาอกิ้งหนีลงไปฮะยังไงโรมาเลนเก้าอ,อีมาดีกว่าแน่นอนกว่าตีหัวแตกเลยตีเออเรื่องมากนะมา จับโยกขึ้นเตะเสียบเข้าล็อกแลก้วไปโยกขึ้นมายังไงยังไงยังไงหาบันไดเหล็กก่อนฟาดฟาดเฉียวบันไดเหล็กนี่จับโยกขึ้นมาอีกรอบจับเสียบเข้าล็อกโยกขึ้นวเวอร์บอมครั้งที่หนึ่งแล้วก็จับโยกอีกครั้งที่สองสามครั้งตดนะคะรับอ o w e r bomb ชักหมดแรงครับบล็อก เมื่อกี้เป็นเรียกได้ว่าเป็นท่าน้ำร่องของพ็อกเกสเนอร์นะฮะนอกจากซูเปอร์ซิตี้แล้วก็มีโฟร์บอมบ<อ>์นะนี่ก็โชกโชกขึ้นคอมแล้วโชกอะ่ะนี่ก็สอกฟันสอกเอาให้แตก,เอ,แตกเอาให้แตกอีกเอาให้แตกอีกลงมาเลนชักนิ่มแล้วมาแหมเก่าใช่ไหมเอาเวียงเจอลงมาเลนรีเวิร์ดอาเทิร์นมาเกินเตะเฮดปาดใส่บล็อก โค้ง oh, กอ่ะเป็นท่าสูตของโรแมนเล่นนะฮะท่านี้ยังไงฮะดัดลงไปด้านล่างตั้งฐานแล้วกระโดดทิปเลยขาคู่ขาคู่อันนี้เป็นท่าเหมือนจะถึงท่าไม้ตาอีกท่านะฮะของโรแมนเล่นฮนะกรนนะโดดทีปแสโลให้ดูหลายรอบนะฮะอีกสักรอบเอาเออ คิ้วแตกแล้วนะฮะโรมาเลนภาคนี้หัวแตกนี่จะไม่ได้แตกเป็นเฉพาะช่วงหัวนะฮะแล้วแต่ตัวเนาะยางยางใจเย็นโรเารเลนนี่จะแตกประมาณคิ้วผานะฮะแต่จะไม่ค่อยเห็น,นะครับหัวแตกภาคนี้จะไม่ได้แบบเลือดเต็มนะหน้ากัดนี่แล้วก็ฟุกถุยท้องแล้วมาเอาหักแขนนะยมไม่ทำไมตายนะขิมือละล็อกมามามาดิ้นดิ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 นโรมาเลนดินด้นเดีอดเดือดเดดเด ใส่ใส่ใส่อ๋อโ,โอ้ยโรเบรเลนเอาแก้ได้แล้วแก้ได้ติดกับติดกับอะไรกันกรแค่ตีโอ้ยบ้าเรือแล้วโเรเบรเลนอะไรด็อกนี่ละบล็บอกชนคึกแล้วฮะค,กคึกใช่ไหมมาเวเียงเอาเจอ리เวิร์สอีกโรเบรเลนไม่ยอมอีกแล้วมาออกไปกด้มมานนอกกระแทกล่วงลงไปเองบล็อกบล็อกโดนละะจับบล็อกโฉบ,โบโขึ้นมามายังไง โอ้โหหลบหลบได้เต,ตะเลยลูมานเลนจับขาบิดกัดได้ยังไงเป็นพาวเวอร์บอมบ์มามาจับบล็อกยกขึ้นมาอัพประคารเหวี่ยงบล็อกขึ้นมาบนเวทีมาตามฮะล,ลูมานเลนไหลเปลียลนแล้วลูมานเลนเอาล่ะจับบล็อกยกขึ้นมานี่ยงไงเรา เป็นไซวอล์กแบ็กบเบรกเกอร์นะฮะคึกแล้วใช่ไหมบ็อกซ์โอ้ยที่ลงไปตั้งหลักนะฮะเจอทปปูบอีกอ่าะจับยกขึ้นมาแล้วก็แบกขึ้นแล้วยังไงฮะเป็นซาหมุนรอบโดยโรแมนเลน,นเดี๋ยวก่อนเฮ้ยโดนจับกดอีกแล้วกำการนับหนึ่งยังย่าง,างได้แค่หนึ่งเดียวได้แค่หนึ่งเดียวใจเย็นใจเย็น ครับโลมาเลนยกขึ้นมาเอ้ยโดนอย่างเดียวเลยบล็อกแกไม่แก่้เล่นสปีดโอ้ยแกไม่ทันอีกแล้วรรมการรับเลยอย่าเพิ่งแพ้หนึ่งสองโอ้ยเนเล็กอ้ยนิดเดียวนิดเดียวโอ้ยเกือบเกือบเกือบแหมนโลมาเลนหัวแตกะคิวแตกโอ้ยบล็อกดียังกดทันอะเกือบแพ้ไปแล้วมาบิดหน้าแล้วฮะปิดหน้าบล็อกไม่ยอมไม่ยอมใจหายใจคว่าหมดสปี์มาไม่ได้ตั้งหลักอะไรเราจับยกขึ้นทุ่ม เป็นกระปุกสไปรบเตอร์นะแม่เดี๋ยวขอเสียงเชียร์ก่อนมไม่มีใครดูก็ขอเสียงเชียร์ไปก็แล้วจับยกขึ้นมาอ,มอย่างไรมาเจงโูมอนซูเพกดีกว่าน่าเละแล้วโรเบิร์ตเจงโูมอนซูเพกครั้งที่สองแล้วก็ครั้งที่สามนำล่องมาแล้วนำล่องมาแล้วแมยังฟิตอยู่ฮรับ,บ็อกยังไม่ยอมมาหมดเรื่องหมดราวไปสักทีมา จับหักแขนดีกว่านี้เออเอ้ยเอาลองไปเล่นแก้ได้แก้ได้บิดจับโอยแก้อย่างไวแก้อย่างไวอะไรเรากะแทกล้มไปดิเอาแก้ได้อีกมาแก้นัแก้เยอะแก้นะแก้นักจับยกขึ้นแล้วก็เอฟไบมันนี่แหละดื้อเลยอึดนักอึดนักนับหนึ่งสองสามเออเรียบร้อยนะฮะผู้ชนะได้แก่บล็อกเลสเตอร์แม็ก็เลยได้ว่า อึดพอสมควรนะฮะถ้ารวมมาเรนเวอร์ชั่นนี้นะฮะแมตช์นี้ไม่ได้ชิงแชมป์นะชนะแบบชนะแบบโชว์ฟาไปก่อนมาไม่ยอมไม่ยอมเดี๋ยวก่อนจบแมตช์แล้วไม่อยากแพ้เอ้ยยังไม่อยากชนะอันนี้จบแมตช์ไปแล้วนะฮะขออัดเพิ่มหน่อยมาอึดนักใช่ไหมเอฟไฟ่สามอีกดอกแล้วกันเอฟไฟมาอีกซะดอกอีกซะดอกแถมให้แถมให้มา โอเคผมเป็นไงบ้างกับแม์นี้นะครับสำหรับใครอยากให้ใครเจอใครก็สามารถบอกกันได้นะครับผมอย่าลืมนะฮะกดคอมเมนต์กดพูดคุยไว้บอกกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมแล้วก็ฝาบ็อกเลสเตอร์ก็ต้องขอลาไปก่อนครับผมพบกันหใหม่เทปหน้าและะ้วสวัสดีค่ะ